โอเค เห็นแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ โอเค โอเคโอเค โอเค เห็นไหมครับ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมๆกันนะ โอ้สวยมากๆเลยครับ ริมฝั่งโขง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้สวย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  เลยมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ สุดยอดเลยนะครับ Unseen Thailand วัดภูมโนรมย์จังหวัดมุกดาหาร ชายแดน ประเทศไทย นะครับ สวยไหมครับโอ้สวยมากๆเลย โอเค ปู่ศรีมุกดา องค์ใหญ่ แล้วก็ พระองค์ใหญ่ มากๆ อุ้ย เห็นไหมครับ สวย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 มากๆเลย พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงแล้วนะครับ เต็มดวงแล้ว โอเค
นะ จับพระอาทิตย์ จับไว้
เห็นไหมครับ จับพระอาทิตย์ได้แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ